มีเกณฑ์ได้โชคลาภและผลประโยชน์ทางธุรกิจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งสำคัญที่สุดในรอบ สามสิบ ปี Capture พูดง่ายๆคุณจะมีโชคลาภแบบสวนทุเรียนแบบที่ดินที่ว่าช้าๆแต่ได้คุ้มแต่มันไม่ช้าแล้วมันเร็วทรัพย์ที่เป็นที่ดินสวนทุเรียนเกษตรกรรมอะไรต่างๆที่คุณจะต้องได้และรออยู่เนี่ยจะได้สักทีในปีนี้ Capture เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตในรอบ สามสิบ ปีเลยทีเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีเมษประจำครึ่งปีหลัง สองห้าหกแปด นี้ก็คือกรกฎาคมถึงธันวาคม หก เดือนสุดท้ายของปี หกแปด นี้ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่าเออแป๊บเดียวแล้วก็ผ่านมาแล้วครึ่งปีนะครับครึ่งปีหลังเราก็ยังมีปรากฏการณ์ดาวใหญ่ย้ายในช่วงปลายเดือนสิงหาคมดาวเสาร์ย้ายตุลาคมพฤหัสย้ายเข้าราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาอุดยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบสอง ปีอ่ะราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการและใครกดปุ่ม Super Thanks นะครับรูปหัวใจ ตัว S ดอลลาร์ด้านขวาล่างนะครับของคลิปนะครับผมเหมือนกับเป็นกำลังใจนะครับเป็นเหมือนพวงมาลัยแม่ยกให้กับทางช่องได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับก็ขอให้ถูกหวยทุกงวดนับตั้งแต่งวดเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมอ่าข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี ชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมอ่าตอนนี้ทางช่อง HORAWEALTH ของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างนะครับผมซึ่งก็จะได้สิทธิพิเศษหลายอย่างนะครับที่คนไม่ได้สมัครไม่ได้นะครับมีทั้งขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสูงนะครับผมโดยที่ขั้นสูงจะมีสิทธิพิเศษมากๆพิเศษที่ขั้นอื่นไม่มีคือจะมีวิดีโอที่ทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับผมซึ่งผมก็ทำไปหลายวิดีโอแล้วเช่นดวงคนที่เกิดราศีนี้ประจำวันอาทิตย์เป็นยังไงดวงคนที่เกิดราศีเมษประจำวันจันทร์เป็นยังไงอ่านะมันเราจะมี ระบุเฉพาะลงไปอีกว่าเกิดราศีนี้วันอาทิตย์เกิดราศีนี้วันจันทร์เกิดราศีนี้วันอังคารนะครับแล้วก็วิธีจีบวิธีเอาชนะใจหนุ่มสาวชาวราศีเมษชาวราศีกันอะไรอย่างเงี้ยอ่านะมันก็จะมีคลิปแปลกๆที่ทั่วไปจะไม่มีนะครับผมและนอกจากนี้ยังมีไลฟ์สดเฉพาะสมาชิกด้วยนะครับก็คือมาดูดวงกันสดๆเลยอัปเดตสถานการณ์ดาวย้ายกันแบบคุยกันสดๆร้อนๆกับผมเลยนะครับเดือนหนึ่ง สามสี่ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ถ้าใครสนใจสมัครสมาชิกนะครับมีให้เลือกสามแบบสาม สามขั้นนะครับขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงก็ไปดูรายละเอียดได้นะครับผมว่าสามขั้นเป็นยังไงบ้างก็กดสมัครได้เลยนะครับหรือใครอยากรู้ว่าขั้นไหน ไอ้ขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงเนี่ยมันต่างกันยังไงแบบไหนคุ้มกว่ากันไอ้สิทธิที่เขาเขียนในปุ่มสมัครเนี่ยมันแปลว่ายังไงบางทีอาจไม่เข้าใจก็แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก มาถามได้นะครับผมหัวข้อแรกนะครับภาพรวมของดวงชาวราศีเมษครึ่งปีหลังนี้นะครับช่วงกรกฎาสิงหากันยาสามเดือนเนี่ยดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในราศีเมถุนราศีมิถุนนะครับเขาเรียกว่าเป็นภพสหัชชะนะครับโคจรโยกหน้าอยู่ในภพสหัชชะนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆทั้งสำหรับราศีเมษทั้งสำหรับดวงเมืองและดวงโลกในภาพรวมด้วยนะเพราะราศีเมษเป็นราศีเดียวกับดวงโลกดวงเมืองใช่ไหม อ่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับการเข้าสังคมรวมกลุ่ม community เพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้ชีวิตช่วงนี้ราศีเมษไม่ควรจะอยู่หัวเดียวกระเทียมลีบ introvert โลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างนี้ไม่ควรนะครับควรเสแสร้งแกล้ง extrovert อ่า สักอย่างน้อยสักสามเดือนก็ยังดีอ่ะเข้าสังคมหน่อยไม่อยากเจอใครก็ไปนั่งเออเอออยู่ในกลุ่มฝูงชนก็ได้ ช่วงนี้แล้วมันจะดีกับชีวิตนะครับผมโดยเดือนสิงหาคมเนี่ยดาวพุธจะเดินเร็วมากนะครับคือจรเข้าภพพันธุในช่วงต้นเดือนและพอปลายเดือนจรเข้าภพปุตตะโอ้โหช่วงนั้นติดต่อสื่อสารอะไรจะค่อนข้างรวดเร็วนะครับเอกสารสัญญาอะไรต้องดูดีๆมันจะผิดพลาดได้เพราะดาวเดินเร็วไงสิงหาคมนะครับแล้วก็ยี่สิบสามสิงหาคมไปจนถึงสิ้นปีเลย จะเกิดปรากฏการณ์ดาวเสาร์จรย้ายกลับเข้ามาในราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง อ่าซึ่งดาวเสาร์เนี่ยอยู่ภพลาภะของราศีเมษเนี่ยมาสองเดือนแล้ว ราศีเมษบางคนก็อาจจะมีโชคมีลาภจากดาวเสาร์นะแต่มันก็จะเป็นโชคลาภแบบล่าช้ารอคอยไงตามสไตล์ดาวเสาร์ไงโชคลาภผลประโยชน์ที่จะได้มาเนี่ยมันต้องเหนื่อยยากลำบากก่อนมันถึงจะได้มันไม่ใช่ได้สิ่งที่ได้มาโดยง่ายใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนสองปีที่แล้วที่มีโชคลาภแต่ลำบากได้ยาก ครั้งนี้มันมีราหู โคจรอยู่ในภพลาภะมาตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาพอดาวเสาร์ย้ายกลับมาเจอคู่มิตรใหญ่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยเขาถ้าพังเบอร์มือถือเขาถือว่าเป็นเลขมังกรเจ็ดแปดเก้าทำให้รวยนึกออกไหมดังนั้นพอเสาร์มาเจอราหูในภพลาภะจะทำให้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ได้โชคลาภและผลประโยชน์ทางธุรกิจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งสำคัญที่สุดในรอบสามสิบปี Capture นี่ ก็คือกิจการแบบดาวเสาร์ซึ่งมันต้องล่าช้ารอคอยแต่มันให้ผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำเช่นปลูกสวนทุเรียนอย่างเงี้ยอ่ามันไม่ได้ปลูกเหมือนถั่วงอกปลูกปุ๊บเก็บเกี่ยวผลผลิตปั๊บได้เงินปั๊บไม่ใช่มันกว่ามันจะรอทุเรียนออกดอกออกผลต้องใช้เวลานานเห็นไหมต้องลำบากตากแดดเอ่อรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยต่างๆนานาเห็นไหมตากแดดตากลมตากฝนน่ะกว่ามันจะได้ผลผลิตมันเหนื่อยอ่ามันรอคอยอ่าประมาณนี้แต่มันคุ้มค่ามันได้ทีมหาศาลอ่าเหมือนที่ดินก็เหมือนกันโอ้โหแม่งกว่าจะขายได้แต่ขายได้ทีก็มหาศาลถูกไหมอย่างเงี้ยดาวเสาร์ลักษณะจะเป็นอย่างนี้แต่พอมาเจอราหูมันไม่เป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นทุเรียนก็จริงแต่มันเป็นทุเรียนที่ออกทุกฤดู พูดง่ายๆไม่ต้องรอนาน มันเป็นทุเรียนที่ออกเหมือนอะไรออกเหมือนกล้วย <laughs> ออกออกออกเหมือนซื้อส้มซื้อกล้วย เอออะไรประมาณเนี้ย นะครับตอนนี้ลักษณะการออกผลของทุเรียนนะครับผมจะเหมือนชมพู่นะครับเหมือนกล้วยเหมือนส้ม ไม่ใช่เปรียบเปยว่าพอเจอราหูเนี่ยสิ่งที่ล่าช้ารอคอยแบบดาวเสาร์คือกูรู้แหละว่ามันได้ทีมหาศาลแต่มันรอนานเหลือเกิน ที่ดินก็ขายยากยากรู้แหละว่าที่ดินในดอยนั้น อ่าเหมือนมันมีที่ดินในชนบทหลายที่ที่แบบมูลค่ามหาศาลซึ่งราศีเมษอาจจะได้มาเพราะดาวเสาร์อยู่ภพลาภะแต่เมื่อสองปีที่แล้วก็อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่อะไรยกให้ก็จริงนะแต่มันขายยากเหลือเกินอย่าว่าแต่ขายเลยกูจะกูจะเดินไปดูที่ดินของตัวเองกูยังไปไม่ได้เลยไม่รู้จะไปยังไงต้องนั่งฮอไปนึกมันไปถึงลำบากอะไรเงี้ยแต่พอมีราหูอยู่นะครับมันจะได้สองอย่างคือความเร็วของราหู บวกกับความคุ้มค่า ของดาวเสาร์ พูดง่ายๆคุณจะมีโชคลาภแบบสวนทุเรียนแบบที่ดินที่ว่าช้าๆแต่ได้คุ้มแต่มันไม่ช้าแล้วมันเร็วอ่า ก็มันก็เลยเป็นเกณฑ์การได้โชคก้อนใหญ่ ภายในหกเดือนเนี่ยอ่าตั้งแต่สิงหาจนถึงกุมภาปีหน้าเนี่ย ไอ้ทรัพย์ที่เป็นที่ดินสวนทุเรียนเกษตรกรรมอะไรต่างๆที่คุณจะต้องได้และรออยู่เนี่ยจะได้สักทีในปีนี้ Capture อ่านะครับผมแล้วก็ตุลาถึงธันวาคมเนี่ยมันจะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งคือดาวพฤหัสจรเข้าภพพันธุเรียกว่าเป็นปฐมเกณฑ์ อ่ามาช่วยเรื่องของสักหลักทรัพย์ที่ดินอีก อ่าในส่วนของการขายที่สวนทุเรียนอะไรในส่วนเจ็ดกับแปดก็ว่ากันไปแต่คุณยังมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตั้งหลักปักฐานได้ซื้อบ้านได้มีรถได้มีอสังหามีที่ทำกินธุรกิจของตัวเอง โอ้เขาเรียกเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์เขาเรียกปฐมเกณฑ์อ่ะพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย อ่าช่วงนี้ใครทำงานราชการทำงานประจำนี่ตั้งหลักปักฐานได้เลยแล้วแล้วไอ้มั่นคงที่ว่านี่คือยิ่งใหญ่และสบายด้วยนะปกติยิ่งใหญ่มันต้องเหนื่อยใช่ไหมแต่ดาวพฤหัสเป็นดาวร่มเย็นเป็นสุขไง มันเหมือนคุณได้ตำแหน่งที่ดีเหมือนเด็กฝากเลยแต่ว่าคุณอยู่ได้อย่างสบายมากเอ่อประมาณนั้นเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตในรอบสามสิบปีเลยทีเดียว นะครับผมอ่ะหัวข้อต่อไปธุรกิจการงานนะครับผมธุรกิจการงานก็จะเป็นช่วงที่ดีกับอาชีพเซลล์มากที่สุดเลยในปีนี้หมายถึงกรกฎาถึงกันยานะกรกฎาถึงกันยาเนี่ยดาวพฤหัสไปอยู่ในภพสหัชชะ มันไปขยายในเรื่องของผู้คนไหลมานะชาลีติซึ่งเป็นคนดีทั้งนั้นกัลยาณมิตรทั้งนั้น อ่าช่วงนั้นถ้าทำธุรกิจค้าขายโดยเฉพาะขายกับต่างชาตินะ ขายกับคนไทยที่อยู่ต่างแดนหรือขายกับฝรั่งญี่ปุ่นจีนอะไรก็ตามแต่เนี่ย import export เนี่ยจะดีมากนะครับผม โดยเฉพาะงานขายอสังหาหรือโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ที่ระดับเงินแสนเงินล้านเนี่ย อ่าไอ้ที่คิดว่ามันต้องจบงานยากปิดการขายยากเนี่ยมันอยู่ๆมันจะง่าย สิงหากันยาเนี่ยจนจนถึงสิ้นปีเนี่ยพอเสาร์มาเจอราหูง่าย เออนึกว่าจะยากกลับง่ายนะครับเรียกว่าเป็นช่วงประสบความสำเร็จเรื่องธุรกิจการงานมากที่สุดในรอบสามสิบปีเลยทีเดียว นี่ถ้าเป็นเรื่องงานนี่คือเมษก็อลังการเหมือนกันนะครับผม อ่ะหัวข้อต่อไปเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินสนับสนุนโดยเบอร์มงคลเลขดีๆนะครับนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม เก้า หก หนึ่ง สี่อ่าเลขนี้ดีเรื่องอะไรอ่าหกห้ามันก็เป็นความราบรื่นรวดเร็วเนาะเขาเขาบางคนก็บอกเป็นเลขสบาย อ่าเป็นเลขเหมือนกับว่า ใช้มากก็ขี้เกียจอะไรเงี้ยถ้าหกห้ามากไปก็ขี้เกียจแต่ทีนี้พอมาอยู่หน้าเนี่ยมันทำให้อะไรต่อมีอะไรมันราบรื่นสบายเหมือนถูกปูทางไว้ให้ด้วยกลีบกุหลาบ ห้าสามคือได้รับสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นเสมอเหมือนเราเป็น เหมือนเราเป็นใหญ่เป็นโตอะอารมณ์อารมณ์ประมาณนั้นอะเหมือนกับมันก็จะมีสิทธิพิเศษบางอย่างเหมือนตั๋ว วี ไอ พี อะนึกออกป่ะอ่าห้าสามคือ วี ไอ พี สามเก้าก็คือสำเร็จชนะ อ่าพอหกห้าสามเก้าก็คือถูกปูทางให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะไปสัมภาษณ์งานอะไร อยู่ๆมันง่าย อ่าจู่ๆ เอช อาร์ ลืมกินกาแฟหรือยังไงก็ไม่รู้จู่ๆก็มองว่าไอ้ที่เราพูดไอ้ที่เราสัมภาษณ์ไปมันผ่านหมดเลยอะไรเงี้ย เออมันเป็นตัวปูทางที่ดีนะครับเลขนี้แต่หกหนึ่งสี่เนี่ยมันจะทำให้เรามีความสามารถในการบริหารงานยากๆอ่ามีความฉลาดชาวปัญญาเป็นเลิศพูดจาฉะฉานผู้ใหญ่เมตตา นะคิดอะไรพูดอะไรต่อมีอะไรปิดการขายก็ดีนะครับทำงานเกี่ยวกับบัญชีตัวเลขอะไรก็เก่ง ผลประโยชน์อะไรก็ได้มาดีมีเกณฑ์ได้เก็บเงินก้อนด้วยโอ้โหหรือถ้าหรือถ้าเป็นอาชีพที่เราต้องการมีตัวแทนจำหน่าย อ่าเช่นเราทำประกันอยากมีลูกทีมหรือเรามีผลิตภัณฑ์อะไรแล้วเราอยากให้มีตัวแทนมาขายนึกออกไหม คือเราไม่ได้เป็นตัวแทนนะแต่เหมือนเราเป็นเจ้าของสินค้าแต่เราอยากให้มี มีคนมาช่วยขายอ่ามีคนมาเป็นเซลล์ให้พูดง่ายๆหาตัวแทนอ่ะอ่าหาตัวแทนหรือหรือเราทำชาไข่มุกเราอยากให้มีคนมาซื้อแฟรนไชส์เราอะไรเงี้ยเลขนี้ดีมาก นะครับผมอ่าถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับการเงินนะครับมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่หลักล้านถึงขั้นตั้งตัวได้หลัง ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไปแคปเจอร์ ก็คือมันเป็นคำกลอนโบราณเลยผีภาวนะโชคใหญ่ในชนะสาเมื่ออสุรินต้ององค์พระเสาลา ก็คือดาวเสาร์กับราหูเจอกันจะได้โชคใหญ่ ซึ่งสำหรับราศีเมษมันโชคลาภจริงๆเพราะเจอกันในภพลาภะ เออลาภะแปลว่าโชคลาภและดาวราหูก็เป็นดาวที่ทำหน้าที่โชคลาภโดยตรง แต่ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการงานมันเลยเป็นโชคลาภเรื่องงานที่นำมาสู่เงิน เออมันเป็นงานดีลใหญ่แต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นงานโดยตรงแต่มันต้องมีการกระทำบางอย่าง เพื่อทำให้เกิดโชคก้อนใหญ่ เช่นที่ดินหรือบ้านที่รอขายมานาน ครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องลงมือที่จะไปคุยไปเจรจาพาคนไปดูที่พาคนไปดูบ้านพาคนไปดูคอนโดด้วยตัวเอง อ่าและอาจจะต้องมีการโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมอะไรสักหน่อยอ่าแล้วก็ขายสำเร็จได้เงินมาก้อนใหญ่ เป็นอย่างนี้นะครับถึงจะมีคนโอ้ยกูจ้างนายหน้าก็ได้แต่ว่าลักษณะดาวอย่างนี้จ้างนายหน้าไม่ได้ต้องคุยเอง อ่าเพราะดาวมันบอกว่าต้องมีความเหนื่อยเข้ามาเกี่ยวเพราะดาวเสาร์ก็ต้องให้เราทำอะไรหน่อยนึกออกป่ะมันไม่ชอบให้เราสบายมันนอนเฉยๆรอในหน้าเคลียร์ให้ไม่ได้ มึงต้องขายเองคุยเอง เออพาคนคนนั้นไปกรมที่ดินเองอ่าแล้วถึงจะขายได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือถ้ารอการขายมานานเนี่ยอ่าบางคนก็อ่าถ้าเกิดบางคนบอกอ้าวแล้วหนูไม่มีที่ดินไม่มีบ้านหาอะไรจะขายเลยแล้วมันจะรวยจากไหนครับก็อาจจะมีเกณฑ์มีคนยกบ้านมาให้ขาย เออ ไม่ใช่ว่าเราเป็นนายหน้าเป็นเซลล์แล้วได้ค่าคอมหลักหมื่นไม่ใช่นะยกบ้านมาให้ขายคือเขาเขาให้เป็นมรดกให้มึงเลยนึกออกอ่าอยากจะขายก็ขายไปหรือถ้าไม่อยากขายก็แล้วแต่ เออก็คือมีเกณฑ์ได้หลักทรัพย์มานะครับผมเนี่ยลักษณะดวงจะเป็นอย่างนี้ นะครับผมนี่มันก็เป็นเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่และแถมดาวหลังเดือนตุลาคมจนถึงสิ้นปีเนี่ยที่ดาวพฤหัสจะเข้าภพพันธุเป็นปฐุมเกณฑ์เนี่ยและได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยมันมันแปลว่ายังไงมันแปลว่าคุณจะมีเกณฑ์ตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งหลักปักฐานได้ครั้งสำคัญในรอบสิบสองปีนึกออกไหมมันไม่ใช่ว่าแค่ได้เงินจากการขายบ้านขายที่แล้วก็จบแล้วก็มีเงินมาแล้วไม่รู้ไปทำอะไรต่อบางทีก็เอาไปเหมือนสำล้อถูกหวยไปใช้จ่ายจนหมดไม่ใช่ พอได้เงินมามันดันมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาด้วย ที่เป็นโอกาสที่ถ้าเกิดคุณมีเงินทุนแล้วคุณลงไป มีแต่โตกับโตอย่างนั้นเลยนะครับผมโอ้โหคือดีและโอกาสจากดาวพฤหัสมันเป็นโอกาสสำหรับราศีเมษเนี่ยเป็นภพสุภะจึงเป็นโอกาสที่เกี่ยวกับต่างประเทศ อ่ามันเหมือนกับมีต่างประเทศมา อ่าเหมือนกับว่ามาชวนคุณอาจจะลงทุนเป็นนักพัฒนาเป็น developer นึกออกปะอ่าเป็น developer เหมือนสร้างบ้านเหมือนเหมือนแสนสิริเหมือนอะไรเงี้ยสร้างบ้านสร้างคอนโดขายหรือทำบ้าน renovate ขายหรือสร้างบ้านขาย อ่าทำโครงการต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต้องใช้เงินทุนเนาะ เป็นโอกาสดีก็จริงก็รู้แหละโอ้โหถ้าหุ้นกับคนคนนี้นี่กู success ประสบความสำเร็จในระยะยาวแน่นอนแต่มันไม่มีเงินทุนจะทำยังไงมันก็ประจวบเหมาะกับดาวเสาร์มาเจอราหูทำให้ได้เงินก้อน แล้วก็มาลงทุน แล้วมันได้เงินก้อนตั้งแต่สิงหากันยา ที่บอกจะขายบ้านได้สวนทุเรียนอะไรเนี่ยตั้งแต่สิงหากันยา แล้วพอตุลาก็มีโอกาสทางธุรกิจจากต่างชาติเข้ามาแล้วเราก็มีทุนพอดีเห็นไหมจังหวะมันลงตัวเป๊ะๆๆเลย โอ้โหถือว่าราศีเมษโชคดีมากน่าอิจฉาสุดๆนะครับอ่าหัวข้อต่อไปเรื่องความรักนะครับเรื่องความรักตุลาคมจนถึงสิ้นปีใครโสดอยู่คุณจะได้เจอคู่ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีเป็นโซเมตเป็นคู่แท้ที่สามารถตั้งหลักปักฐานร่วมหอโลโลกันได้เป็นคนที่คุณเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทอดกฐินร่วมกันทอดพระป่าร่วมกันมาก่อน อ่าเรียกว่าเคยทำบุญใหญ่ร่วมกันไม่ใช่สร้างบาปเวรร่วมกันอย่างนั้นไม่ใช่ อ่า คือมันก็มีคู่แบบคู่เวรคู่กรรมเขาว่าคู่เวรคู่กรรมคืออะไรเคยทำบาปร่วมกันก่อน <laughs> นะเฮ้เคยรวมหัวกัน ทำแก๊งคอเซ็นเตอร์ เคยรวมหัวกันเอ่อในการเป็นสิบแปดมงกุฎในการยักยอกเงินวัดในการทำไม่ดีอะไรมาก่อนเนี่ยคือเคยเคยสร้างกรรมร่วมกันมาก่อนมาเจอกันก็เป็นคู่กรรมถูกไหมอ่าแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นคู่ที่เคยทำความดีกับมวลมนุษยชาติร่วมกันมาก่อนแล้วมาเจอกัน อ่ามันก็เลยต้องมาสร้างบุญร่วมกันอีกในชาติภพนี้แล้วมันมาสิบสองปีจะมาอย่างนี้ครั้งนะ อ่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะอืม นึกออกไหม ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์สร้างอาณาจักร สร้าง empire สร้างอาณาจักรร่วมกัน ที่ผ่านมาอาจจะแต่งงานอยู่กินกันแบบไม่เป็นโลเป็นพายมา อ่าแต่งงานอยู่ด้วยกันแต่ก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมั่นคงกับชีวิตเท่าไหร่นึกออกปะ ปากกัดตีนถีบอะไรก็ว่าไปแต่พอลักษณะดาวประมาณนี้ใครมีคู่อยู่เนี่ย เรียกว่าก่อตั้งบริษัทร่วมกันเลย เออถือหุ้นร่วมกันสองคนเลย ได้เลยนึกออกปะอ่า พากันรวยนั่นแหละนะครับผมโอเคก็ต้องแสดงความยินดีกับราศีเมษด้วยอ่ะพบกันใหม่ดวงรายเดือนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ